การบนกับการขอพร
อืม
มันต่างกันไหมนะ
ต่างค่ะต่างกันมากค่ะขอพรเนี่ยเราคือขอจากพื้นฐานบุญของเรา
อืม
เรามีบุญแค่ไหนท่านให้แค่นั้น มีบุญเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้น
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นของเล็กๆ แต่ถ้าสมมติเป็นการบนเท่ากับเราขอปาฏิหาริย์ขอสิ่งที่บุญเราอาจจะไม่ถึงก็ได้แต่เราขอเกินตัว
อืม
ขอสิ่งที่ใหญ่ขอสิ่งที่เป็นชีวิตแล้วก็จะต้องมีการแลกเปลี่ยนเพื่อให้มาทบกับ บุญที่เราได้ใช้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการบนคือสิ่งที่เราต้องมีความรับผิดชอบ ในการแก้ไขและตอบแทนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แต่ถ้าขอพรขอไปเถอะถ้าบุญไม่ได้ก็คือไม่ได้
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม การบนคือการติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ
ติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันก็ฟังดูแปลกๆเราคิดเหมือนการซื้อของดีกว่าค่ะต้องมีการแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค ก็เนาะเมื่อของมาเราก็
เราก็ต้องตอบแทนให้
ต้องตอบแทน
ใช่ค่ะ
นั่นคือนะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่มีคนเขาบอกไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
หรือว่าไปบนพระไปบนเจ้าโน่นนี่นั่น
ค่ะ
เราควรจะทำอย่างไง
ต้องเลือกค่ะอย่าบนเละเทะอย่าบนสิ่งที่ไม่จำเป็น
อ่า
นะอย่างกรณีพี่เปรี้ยวอะค่ะวันนี้เราได้ยินแต่คำว่าบนตลอด
ใช่
แต่พี่เปรี้ยวเนี่ยบนในเรื่องของการที่ เรามีเหตุและผล แล้วเรามีการแก้แล้วก็ไปก็ดูแลพี่เปรี้ยวตลอดว่า
อือฮึ
ทำอันนี้เสร็จแล้วต้องไปแก้อันนี้ต้องสวดมนต์อันนี้
แต่ว่ามันอย่างนี้ว่าหลายๆคนมีความรู้สึกว่าการบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันทำให้เราเกิดความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน ตรงนี้หมอปลายว่ายังไง
ถ้าคำว่าประจำวันใช้คำว่าขอพรพอค่ะขอให้ข้าพเจ้ามีการใช้ชีวิตที่ดีมีความสุข
อืม
สุขภาพแข็งแรงอันนี้คือขอพรท่านให้ก็ให้ท่านไม่ให้ก็คือไม่ให้แต่ถ้าบน
อืม
ต้องเป็นกรณีพิเศษอย่างเช่นจะไปสมัครงานวันนี้ที่เนี้ยขอให้ได้
อ่า
ตรงเนี้ยก็สำคัญแต่มันก็จะมีเรื่องของว่าเราต้องบนกับเทพให้ถูกองค์ด้วยถ้าสมมติหนูสายฮินดู แล้วหนูเกิดไปขอฝั่งคริสต์ยังไงหนูก็ไม่ได้เราก็ต้องเลือกให้ถูกองค์ถูกงานไม่งั้นเนี่ยท่านก็จะประทานสิ่งที่เราต้องการให้ไม่ได้
ลองฟังตรงนี้ดูแล้วลองพิจารณาดูนะครับทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนี้หมอปลายครับโดยเฉพาะเรื่องของคุณเปรี้ยวเนี่ยเหมือนว่ามันเกี่ยวเนื่องกับ
ค่ะ ค่ะ
ดวงชะตาชีวิต
ใช่ค่ะ
ของ คุณเปรี้ยว ซึ่งก็เหมือนว่าหมิ่นเมคาบเกี่ยวอะไรต่ออะไรที่พอสมควร
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าคนเราโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าดวงตก
อืม
ดวงไม่ดีเราจะมีวิธีการในการที่จะโกยดวงกลับมาเพื่อให้ดวงเราดีขึ้นมาได้อะไรยังไงบ้างไหมมีวิธีไหม
อ่า ค่ะ มันมีวิธีอยู่แล้วค่ะแต่เราก็ต้องรู้ตัวเราตลอดนะคะว่าเราต้องเสริมดวงเรื่อยๆเพราะดวงมันสามารถที่จะหมดได้ความโชคดีสามารถหมดได้เหมือนกัน คุณอาเห็นผ้าพันคอไปเนาะปีนี้ไปเป็นปีชงค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะปีชงแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นหลายอย่างนะคะปายก็ต้องหาวิธีป้องกันทีนี้ใครที่ไม่สะดวกมาหาปายนะคะไปได้คิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นไซส์เล็กคือผ้าเช็ดหน้าใช้ค่อนข้างยากนะคะพกยากเหมือนกันตรงนี้เรียกว่าผ้าโกยดวงผ้าพันคอโกยดวงไปได้วาดเอง
อืม
ทำเองนะคะแล้วก็ระบายสีเองนะคะทำมาก็เกือบ10
สวย
ปีแล้วนะคะต้นกำเนิดเนี่ยตั้งแต่ที่ไปเทียนฐานที่ประเทศจีนท่านบอกว่าให้ทำผ้าที่มีลักษณะแบบนี้
อืม
นะคะ ก็เลยได้ไปซื้อของแล้วก็มาออกแบบทีนี้ไปขออธิบายก่อนนะคะว่ามันจะโกยดวงได้ยังไงอย่างแรกเลยเนี่ยทิศทั้ง4ทิศ นะคะบางคนบอกว่าเดินทางไปต่างจังหวัดห้ามเดินทางไปทิศใต้ห้ามเดินทางไปทิศเหนือเราจะรู้ได้ยังไง
เนอะ
เราต้องกันให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย4ทิศเนี้ยจะคลุมให้ทั้งหมด นะคะต่อมานะคะดวงตาตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของท่านยมโดยเฉพาะเพื่อใช้ในการเรียกเงินแล้วก็เป็น
อ๋อ
protection
อืม
นะคะตรงนี้เป็นดอกบัวดอกบัวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเทพนะคะไม่ใช่แค่ศาสนาฮินดูของพระพุทธเจ้าก็เป็นนะคะของพระโพธิสัตว์ฝั่งมหายานก็เป็นสัญลักษณ์แบบหนึ่งนะคะพระแม่ลักษมีก็เป็นใช่ไหมคะดอกบัวเนี่ยคือการบูชาการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทุกทิศอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะเหลืองๆใครมองว่าเหมือนพระจันทร์มันคือข้างขึ้นข้างแรมเขาบอกว่าข้างแรมเนี่ยห้ามทำพิธีกรรมนู่นนี่นั่นให้ระวังลมเพลมพัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้คือการป้องกันให้ทั้งหมดนะคะต่อมาคือตรงนี้ค่ะเป็นลักษณะนะคะก็คือดินน้ำลมไฟสัญลักษณ์เลยไม่ว่าเราจะเดินทางไปอยู่ที่ไหนจะขึ้นเรือจะไปอยู่ดาดฟ้าหรือทำนู่นนี่นั่นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเหมือนกระจกหกเหลี่ยมนะคะปลายกวาปลากวากระจกแปดเหลี่ยมที่ไปแปะมีเสือคาบดาบแบบนั้นนะคะเขาเอาไว้สะท้อนสิ่งไม่ดีออกไป
อ่า อืม อืม
ตรงนี้ก็คือคอนเซ็ปต์เดียวกันนะคะต่อมาคืออันนี้จะเป็นการบอกเจ้าของผ้าแล้วค่ะก็คือมีวันเกิด
อืม
นะคะ
อ๋อ
1 ถึง 31ให้ครบเลย
อ๋อ
นะคะ
คนเกิด
เราต้อง
วันไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
อืม
ไปเกิดวันสมมติไปเกิดวันที่8ไปก็จะ เน้นวันที่8แผงนี้นะคะแล้วก็ ราศีเกิดนะคะ
อืม
วันจันทร์อังคารตรงนี้ก็มีสีให้หมดแล้วก็เป็นปีนักษัตร นะคะตรงนี้คือการระบุตัวตนว่าผ้าผืนนี้เป็นของเราไม่ว่าเราจะไปที่ไหนไปสวดมนต์เอาไปทำพิธีที่ไหนก็แล้วแต่มันจะลิงก์ที่ดวงเราคนเดียว
อืม อืม
นะคะที่สำคัญค่ะขอบข้างๆนะคะแบบนี้คือสัญลักษณ์ที่แสดงถึงสถานะนะคะของ พระโพธิสัตว์นะคะฝั่งจีนมหายาน มีล่มนะคะมีปลา
อืม อืม
มีล่มมีปลา มีกาน้ำ ตรงนี้เนี่ยคือถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า
อ๋อนี่
แบบเต็มเลย
กาอยู่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นขอบข้างๆนะคะ
นี่ครับตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะ 8 อย่าง
อืม
ส่วนขอบข้างนี้นะคะ เป็นตาดวงตา 4มุมข้างล่าง
สี่มุมอ่า
ค่ะตรงนี้คือ protection แต่ละทิศของท่านยมเป็นสัญลักษณ์ประจำ ซึ่งผ้าผืนนี้ทั้งหมดเนี้ย มันได้ทั้งการป้องกัน ได้ทั้งการเสริม ได้ทั้งการดูด เหมือนกับคนที่ไปสักยันต์ให้เจ็บหลังอะค่ะ
อ๋ออ๋อ
ใช่ เราไม่ต้องเจ็บหลังแหละ
อ๋อไม่ต้องเจ็บแล้วอ่า
เราคุมเลยแล้วก็เราจะไปที่ไหน
อ่า
เราจะไปสวดมนต์ เราไม่รู้ว่าพระองค์เนี้ยท่านเป็นผี หรือว่าเป็นพระ ตอนนี้เรางงใช่ไหมคะทำจากกระดูกบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
เราเอาผ้าเนี้ยคุมไปด้วย ถ้าสิ่งไม่ดีเขาจะกระแทกกลับไปเอง แต่ถ้าเป็นสิ่งดีเขาก็จะดูดเข้ามาหาตัวเรา
อื
เป็นลักษณะเหมือนเราพกผ้ายันเราไม่ต้องสักยันเต็มตัวเลยค่ะ
ม
เราคุมให้ แล้วก็ที่สำคัญที่ไปใช้หนักๆเนี่ย แต่ก่อนไปเอาไปเย็บเป็นหมอนค่ะ
อืม
ปลอกหมอน แล้วก็ไปนอนเวลาไปปฏิบัติธรรมตอนที่ไปบวชอะค่ะ โดนผีอำไปก็เจ้าเนี้ยมาคุม ตอนนั้นผืนเล็กไปก็เลยพัฒนาให้เป็นผืนใหญ่ห่มได้เลยก็ปลอดภัย
อืม
ใช่ค่ะ
สวยมาก
สวยไหมคะ
คือเห็นเห็นคลุมมาตั้งแต่ต้นก็คิดว่าเป็นผ้า ผ้าคลุมปกติธรร่มดาพอออกมามันคือผ้ายัน
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่ะถ้าเราจะพูดเนี่ย
มันคือผ้ายันเลยค่ะ
มันคือผ้ายัน
ค่ะ
ดีๆนี่เองซึ่งครอบคลุมเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนกันที่เรามีทั้งของถวายด้วย
สวย
มีทั้งของป้องกัน มีสัญลักษณ์ทุกอย่างที่ครบถ้วนทั้งหมด
ที่แน่ๆคือสวยมาก
ค่ะ สวยมาก
พอคลุมไปแล้วโอ้ดูไม่ออกเลยว่าเป็นอะไร
ใช่ค่ะ คนจีนเขาชอบเอาไปผูกที่พวงมาลัยรถยนต์
อ่า
เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยอยากเอาอะไรไปตั้งข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็พวกสาวๆเขาก็ไปผูกกระเป๋า เรียกเงินเรียกทองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อเห็นที่เขาผูกไอ้ตรง
ไอ้หูกระเป๋าแบบนี้ค่ะ
หูกระเป๋า
กับคนที่ใส่ชุดฟอร์มที่สีไม่ถูกกับพื้นดวง
อ่า
แล้วโดนหัวหน้าตำหนิบ่อยๆ เพราะว่าสีเสื้อเราอาจจะต้องโดนแบบบางคนเกิดวันอังคารห้ามใส่เสื้อสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องหาอะไรมาพัน จะใส่พระเยอะก็ไม่ได้ใส่ผ้าอะไรก็ไม่ได้ อันเนี้ยแหละค่ะง่ายๆก็คือเปลี่ยนสีได้เลย ก็คุณไม่ต้องใส่เสื้อสีที่ไม่ถูกกับดวงแล้ว
โอ้โห
ค่ะ
ครอบคลุมได้เยอะมากแต่ว่าจริงๆแล้วในความเชื่อเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากนะพอหมอปลายพูดมาทีไรเนี่ยแล้วก็รู้สึกโอ้โหมันมีรายละเอียดมากถึงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เยอะมากๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เลือกตรงไหน แต่สิ่งที่ปายทำทุกอย่างอะค่ะปายอยากให้ทุกคนใช้ได้ ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง
อืม
ต่างประเทศก็ใช้ได้ เดินทางไปคนศาสนาไหนก็ใช้ได้ทั้งหมด
อืมนี่ครอบคลุมทุกคนเลย
ค่ะ คุมเลยค่ะ
ทุกอย่างทุกเรื่องทุกศาสโอ้จะบอกทุกศาสนาคงจะเป็นศาสนาเออ
ใช่ค่ะ ครบเลย ค่ะ ใช่ปายมีโปรโมชั่นให้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ผ้าพันคอโกยดวงของปาย อันนี้นะคะ
อืม
ผืนนี้นะคะ ราคาเต็มนะคะ 5,999 บาท แต่สำหรับแฟนคลับของคุณอานะ
อืม
ปายให้แค่ 1,999 เท่านั้นเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ
ว้าว
และที่สำคัญนะคะไปก็มีแผ่นทองท่านยมค่ะ
สวย
เอาไว้ดูดเงินดูดทองให้หนักกว่านี้ด้วยนะคะ ติดไว้ที่หลังโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ
อ่าโอเค
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ 2,999 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจค่ะ สามารถกดดอกจันค่ะ 764 ดอกจัน 009 สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็กดโทรออกค่ะ รอเสียงระบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่นะคะ แล้วก็รอเก็บเงินปลายทางได้เลยค่ะ หรือถ้าใครสนใจจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปที่ Line นะคะ @ ค่ะ yan10 ค่ะ @yan10 ค่ะ
อืม
เนื้อเย็นมากค่ะคุณอาค่ะ
ดูเราก็ดูก็รู้
ดูรู้เลยใช่ไหมคะ
ดูก็รู้นี่คือผ้าพันคอที่เราเห็นเนี่ยฮะแบรนด์เนมในระดับพรีเมียมเลยนะฮะแต่พอเปิดออกมากลายเป็นผ้ายัน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่น่ากลัวด้วยใครเห็นก็ไม่สนใจว่าเอาอะไรมาพันคอแค่ว่าผ้าสวย
ไม่น่ากลัวสวยสวยมาก
แต่จริงๆเรามูไว้เต็มเลยค่ะ
<laughs> เอาอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่องทางในการติดต่อครับ
จาก 5,999 บาทนะคะสำหรับแฟนคลับรายการนี้เท่านั้นนะคะ เหลือแค่ 2,999 บาทค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะมีแผ่นทองท่านยมนะคะ เอาไว้ให้ดูดเงินเพิ่มกันด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถกดที่ดอกจันค่ะ 764 ดอกจัน 009 สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็กดโทรออกค่ะ
อืม
หลังจากนั้นนะคะ แจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะ กดไปที่ Line ค่ะ พิมพ์ @ ค่ะ yan10 ค่ะ @yan10 ค่ะวิธีการบูชานะคะ คุณอาไม่ยากเลยนะคะปายก็ หาคาถาที่ง่ายที่สุด เพราะว่าก่อนที่เราจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่เราต้องศรัทธามาก่อน
อ่า
ได้ไหมคะ ถ้าขาดความศรัทธาขอเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะคะ
อืม
ในกล่องนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย ผ้าหนึ่งผืนนะคะ
อืม
แผ่นยันท่านยมที่ปายบอกว่าสำหรับการดูดเงินดูดทรัพย์ดูดทองนะคะ เข้ามาในทางโทรศัพท์ของคุณนะคะ
อืม
อีกแผ่นหนึ่งนะคะก็จะเป็นคาถาค่ะ คาถาตรงนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ วิธีการบูชานะคะ ถ้าจะขอเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ แค่สวดคำว่าสัทธานะมหาพร3จบ
เนอะ
แค่นี้เองนะคะแล้วก็ขอเรื่องการเงิน
ง่ายมาก อืมหืม
นะคะแต่ถ้าใครขอเรื่องความก้าวหน้า ก็สวดคำว่าสัทธานะมหาพร9จบ นะคะ ถ้าใครกลัวผีอำใครเดินทางไปที่ไหนต้องการความปลอดภัย
อืม
สวดคาถาท่านยม2จบ ในนี้มีคาถาให้เรียบร้อยค่ะ
อืมโอเค
แค่นี้เองแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผ้าต้องเป็นของใครของมันนะคะ เพราะว่ามีวันเดือนปีเกิดของตัวเองอยู่ในนี้
อืมโอเคหมายความว่าใช้แชร์กันไม่ได้
ค่ะ แชร์ไม่ได้ค่ะซักได้นะคะ
อ่า เอาซักเอาซักเอาซักได้ครับ
ซักได้ค่ะซักได้ต้องซักได้นะคะ
ไม่แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ใช้ร่วมกัน
ห้ามใช้ร่วมกัน
ห้ามใช้ร่วมกันของใครของมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่คือคำพูดของหมอปลาย ผู้ที่ มหัศจรรย์มากมาทุกครั้งก็มีเรื่องที่แบบเหลือเชื่อแปลกๆแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบพิสูจน์ได้มีบุคคลมีโอ้หลักฐานอะไรมากมายมัน
แปลกๆใช่ไหม ค่ะ แต่ณเวลานั้นเราเครียดกันมากๆเลยนะคะใช่ค่ะ
เครียดเครียดค่ะณเวลานั้นเครียด ต้องคอยลุ้นทุกวันทุกวันกว่าจะผ่าน
อืม
ค่ะ
3 ขวบนี่คือแบบ ทรมานสุด
ก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงต่อไปตลอดไปจนกระทั่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
แบบชั่วชีวิตของเขา
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะ ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณเปรี้ยวทิติกาพรรักษาสังครับขอบคุณนะฮะและหมอปลายพรายกระซิบขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ